สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ You Are Special รายการที่จะส่งต่อความฝันและสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตค่ะ เทปนี้อยู่กับซินดี้ขวัญชนกชวนาพงศ์ค่ะ คนพิเศษของเราในวันนี้เป็นคนที่ชื่นชอบในมอเตอร์ไซค์คลาสสิกค่ะ แต่เขาไม่ได้ชื่นชอบธรรมดา เขายังสามารถนำสิ่งที่เขาชอบไปช่วยเหลือสังคมได้อีกด้วยค่ะ
ครับชื่อพันธศักดิ์ตั้งสุขสันต์นะครับชื่อเล่นชื่อตั๊ดอายุ 20 ปีครับจบจากวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ส่วนงานอดิเรกก็ส่วนมากจะขับขี่มอเตอร์ไซค์คลาสสิกท่องเที่ยวนะครับก็ส่วนมากเราจะไปทำกิจกรรมใน วันเสาร์นะครับตามโรงเรียนต่างๆที่ขาดแคลนเราก็จะไปพัฒนาจัดกิจกรรมทาสีโรงเรียนครับแล้วก็พัฒนาการน้องๆครับ ก็เมื่อสมัยวัยรุ่นเมื่อ 6 ปีที่แล้วครับก็เห็นรถกลุ่มรถเครื่องผ่านหน้าบ้านเป็น 20 กว่าคันก็รู้สึก ชอบรู้สึกแบบว่าประทับใจ ในรถคลาสสิกนะครับผมก็เลยไปหามารถเก่าๆเผอิญว่าที่บ้านก็มีอยู่ก็เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่นะครับ ก็ มีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำเขาพาเราเข้าสู่วงการรถคลาสสิกเขาก็พาเราไปรู้จักกับ พี่ๆน้องๆคนอื่นๆที่รักในการขับขี่รถคลาสสิกนี้ ยิ่งแบบนั้นครับผมก็ได้ทำกิจกรรมกับพี่ๆเขาได้ไปทาสีโรงเรียนไปพัฒนาโรงเรียนที่ขาดแคลนสิ่งต่างๆรวมถึงเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆด้วย ปัจจุบันอยู่ที่คริสตจักรทับสแกนะครับเป็นประธานอนุชนคริสตจักรทับสแกแล้วก็ส่วนงานรับใช้ในคริสตจักรก็ส่วนมากเป็นผู้นำนมัสการแล้วก็เล่นดนตรีครับ ครับผมก็เกิดในครอบครัวคริสเตียนนะครับพ่อแม่ก็เป็นคริสเตียน ผมก็ได้ติดตามพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กๆนะครับมาโบสถ์ตามพ่อแม่มาจนถึง ประถมผมได้เข้ากลุ่มละวีในที่โบสถ์ก็ทำให้เราได้ เรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นแต่นั้นก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรครับจนมาถึงมัธยมได้มีโอกาสได้ไปค่ายชนภาค8ก็ทำให้เราได้เติบโตกับพระเจ้า รู้จักพี่ๆน้องๆในชนภาคเขาได้หนุนใจเราต่างๆทำให้เราอยากรับใช้พระเจ้าอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น ก็เหตุผลที่ทำให้เราอยากติดตามพระเจ้าก็ ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ถ้าเราขาดพระเจ้าแล้วเราจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมอยากจะติดตามพระเจ้าครับ ตั้งแต่เด็กๆก็ มาโบสถ์ก็ไม่มีความเขินอายไม่กล้าแสดงออก ไม่อยากทำนู่นไม่อยากจะร่วมกิจกรรมนั่นๆก็จนมีโอกาสที่เราได้ไปค่ายชนภาค8ทำให้เราเติบโตกับพระเจ้ากลับมาคิดว่า เราต้องรับใช้พระเจ้า จนทำให้ผมแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเอง ก็ได้มีโอกาสที่จะเป็นผู้นำมากขึ้นกล้าแสดงออกกล้าที่จะประกาศความรักของพระเจ้าแล้วก็สำแดง ความรักเนี่ยของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราให้คนอื่นได้เห็นครับ
เขาก็ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์นะคะก็จะฝึกเขาให้สอนเขาว่าเราเป็นคริสเตียนเราต้องไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหน เราก็ต้องเข้าโบสถ์แต่อย่างชีวิตของตันเนี่ยเมื่อเริ่มโตเนี่ยเขาจะมีสังคมกับเพื่อนข้างนอกคือไปกับ รถวิ่งรถคลาสสิกนะคะ
เพื่อนวัยรุ่นนะ
เราก็จะบอกเขาว่าถ้าเขาไปค้างคืนเนี่ยเราก็จะบอกเขาเลยว่าวันอาทิตย์ต้องกลับมาเข้าโบสถ์ เขาก็จะรับปาก
ก็พี่ตั๊ดก็เป็นตัวอย่าง ในการติดสนิทกับพระเจ้าในการนำเพลงนำเกมนำน้องๆทุกๆคนที่จะ เข้ามานมัสการพระเจ้าค่ะที่ แบบบางคนอาจจะไม่ได้มา อนุชนนานแล้วไม่ได้มาสามัคคีธรรมแต่แบบพี่ตั๊ดก็เรียกกลับมาอย่างนี้
ก็มีโอกาสรู้จักตั๊ดตั้งแต่เด็กๆนะคะได้มีโอกาสมาเป็นศิษยาภิบาลแล้วก็ได้อภิบาลตั๊ดตั้งแต่เด็กๆตั๊ดเป็นคนที่กระตือรือร้นในการรับใช้พระเจ้านะคะแล้วก็เป็นคนที่รักพระเจ้าแล้วก็ช่วยรับใช้พระเจ้าทุกอย่างในคริสตจักรแล้วก็มีภาวะของความเป็นผู้นำแล้วก็กล้าแสดงออกนะคะในการแล้วก็มีความสามารถเรื่องของการเล่นดนตรีเรื่องของการนำเพลงอะไรต่างๆในการรับใช้พระเจ้าแล้วก็ปัจจุบันเขาก็เป็นประธานอนุชนของคริสตจักรนะคะในการดูแลน้องๆแล้วก็รับใช้พระเจ้า ก็เป็นอนุชนที่ เป็นกำลังที่สำคัญของคริสตจักรคนหนึ่งค่ะ
ก็เป็นคนที่ว่ารักเพื่อนรักฝูงนะครับ แล้วก็ชอบทำอะไรเพื่อสังคมครับ ก็อย่างวันนี้ที่ว่า เขาจัดกิจกรรม ทุกคนก็พร้อมที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเขา เพื่อให้เด็กผู้ยากไร้
ครับประสบการณ์พิเศษกับพระเจ้านะครับเมื่อปีที่แล้ว ผมได้ใช้โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กในทางที่ผิดก็คือเราได้ไปพาดพิงบุคคล ต่างๆทำให้เขาได้เสื่อมเสียชื่อเสียง ก็เป็นคดีความขึ้นศาล ผมได้แบบเข้าไปหาป้าป๊ามาม่าก็ให้เขาที่จะอธิษฐานเผื่อเรา ก็มีโอกาสได้อธิษฐานร่วมกันบอกข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าที่จะทรงหาทางออกให้กับ เราด้วยขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเหลือ เพราะว่า มันเป็นเรื่องขึ้นศาลก็ มีโอกาสได้ใคร่ครวญมีโอกาสได้ใช้เวลากับพระเจ้าตรงนั้นพระเจ้าก็ทรงตอบคำอธิษฐานเลยผ่านในความคิดของเราเพราะว่าเรายังมีคนรู้ใจคนหนึ่งซึ่งพี่คนนั้นเป็นข้าราชการ เราก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพี่เขาให้เขาช่วยไกล่เกลี่ยกับผู้ที่เสียหาย ซึ่งพี่คนนั้นก็ ไปช่วยไกล่เกลี่ยให้ต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆเพราะว่าพี่คนที่เสียหายนั้นเขาไม่เอา เรื่องเราเขาไม่เอาผิดเอาความเรา เขาบอกว่าเรายังเขาเข้าใจว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการ ก็เรื่องนี้ทำให้เราได้แบบ คิดว่าพระเจ้าทรงช่วยเราพระเจ้าทรง สอน บทเรียนต่างๆ ผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นเพื่อที่เราได้เติบโตกับพระเจ้าทำให้เราได้รักพระเจ้ามากขึ้น ก็พระเจ้าทรงสอนว่า ให้เราที่จะสำแดงความรักของพระเจ้าให้ผู้อื่นได้เห็น ไม่ใช่ ไปทำให้ผู้อื่นเสียหายทำให้เสื่อมเสียพระนามของพระเจ้าครับ
ตัสรู้สึกยังไงบ้างคะที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมแบบนี้
รู้สึกดีนะครับที่เราไปทำกิจกรรมแบบนี้ไม่ว่าจิตอาสาครับทาสีโรงเรียนครับเลี้ยงข้าวน้องๆครับทำกิจกรรมสันทนาการกับน้องๆทำให้เราได้สำแดงความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราครับ
พระเจ้าเป็นอะไรสำหรับชีวิตของตัส
พระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยนะครับเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์นะครับเพราะว่าเราเจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเราร้องขอกับพระเจ้าพระเจ้าก็ทรง ช่วยในเราทุกๆเรื่องเลยพระองค์ทรงแบบว่าประทานบทเรียนต่างๆประสบการณ์ในชีวิตเหล่านั้นครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกวัยรุ่นที่มาดูรายการนี้อยู่ไหมคะ
ครับอยากจะฝาก วัยรุ่นนะครับที่ติดตามชมรายการนี้นะครับ ก็บัญญัติข้อหลักของพระเจ้าได้บอกกับเรานะครับจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับอยากให้เราที่จะรักเพื่อนบ้านรักตนเองนะครับ ออกไปทำจิตอาสาเพื่อสังคมนะครับแสดงความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราครับ
ค่ะวันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาติดตามชีวิตของตัสแล้วก็ได้ดูรถคลาสสิกมากมายแล้วก็ยังเล่นกับเด็กๆด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขอขอบคุณตัสมากเลยนะคะ
ครับ
ก็อยากจะ ให้เขาน่ะติดสนิทกับพระเจ้า เป็นมากๆเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราขาดพระเจ้าแล้วเนี่ยเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เลย อยากจะให้เขาที่จะ เป็นพยานถึงชีวิตส่วนตัวของเขาเองด้วยกับเพื่อนๆของเขาเพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยค่อนข้างมากแล้วเขาชีวิตของเขาเองเนี่ย กับคนข้างนอกนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นผู้นำหลายคนจะรู้จักเขาก็อยากให้ชีวิตของเขานั้นได้ดำเนินชีวิตเพื่อที่จะถวายเกียรติกับพระเจ้า
ก็สำหรับผมเองก็ดีใจสำหรับชีวิตของเขา ซึ่งเขาได้มีโอกาสรับใช้ในคริสตจักร แล้วก็เป็นประธานของอนุชนในคริสตจักรของคริสตจักรทับสแก ก็ภูมิใจในชีวิตของเขาที่เขาได้รับใช้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ
การที่ตัสได้ช่ว เหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่นๆ เป็นการแสดงออกถึงพระบัญญัติของพระเยซูอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ที่พระองค์ได้บอกว่าให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แล้วกลับมาพบกับรายการ You Are Special ได้ในทุกๆวันศุกร์ค่ะ สามารถรับชมรายการได้ที่ youtube.com เพียงพิมพ์คำว่า You are special thai นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถรับชมรายการอื่นๆ ผ่านทางช่องของ CGNTV THAI ได้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคริสตจักรทับสแก โรงเรียนบ้านดอนทราย กลุ่มเชื่องช้าคลาสสิก กลุ่มสุขนิยม กลุ่มสมอลด็อกคลาสสิก กลุ่มมิตรภาพคืนชีพคลาสสิก กลุ่มทวม .3 และม .6 รุ่นที่ 2 และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะสำหรับวันนี้ซินดี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คือสยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้าของคน เดินดิน คือแว่นแก้วส่องสุขทุกทั่วทินนี้ คือดนตรีกวีศิลป์ที่สืบสาน
แล้วก็พระเจ้ามีส่วนยังไงในการร้องเพลงใน CU Chorus ก็คือตอนแรกที่พีทเข้ามาออดิชั่นเข้าเนี่ยก็อย่างแรกเลยคนที่พึ่งก็คือพระเจ้าก็อธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยให้ได้แล้วก็โอเคพอได้แล้วเข้ามาเราก็เหมือนกับการร้องเพลงของเราก็เหมือนเราใช้เสียงของเราร้องเพลงถวายแด่พระเจ้าอะไรประมาณนี้เหมือนเวลาเราร้องเพลงนมัสการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาออกทุกๆงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบอธิษฐานแล้วก็แบบ คิดว่าโอเคเราจะทำให้ดีที่สุดเป็นการแบบถวายเพลงเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยให้กับพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้คนฟังมีความสุขด้วยเหมือนกัน
ภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน